ถ้าได้ทำเลที่ดี เฉลี่ยก็ขายวันละร้อยแก้ว ถ้าได้วันละร้อยแก้วเนี่ยมันมีแน่ๆกำไรคือห้าร้อยปลั๊กไฟเสียบก็ใช้งานได้แล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยกดได้ต่อเนื่องเลยไม่มีปัญหา ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ เครื่องเสียเครื่องอะไรต่างๆถ้าแก้ไขไม่ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ทันที แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเรื่องค่าซ่อมเลย เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าได้ทำเลที่ดี แน่นอนก็คือต้นทุนเนี่ยเราเวทออกมาแล้วนะในจำนวนสิบบาทต้นทุนมันคือห้าบาทนั่นแปลว่าเขาจะได้กำไรประมาณห้าบาทต่อแก้วเจ้าของตู้ได้ห้าบาทนั้นจำนวนห้าบาทเนี่ยถามว่าลูกค้าตรงเนี้ยรวมอะไรหรือยังจริงๆมันในห้าบาทแรกอ่ะมันแทบจะรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละรวมค่าน้ำค่าไฟรวมเวทเป็นค่าเช่านิดหน่อยได้แล้วเพราะถ้าเกิดเฉลี่ยเขาขายวันละร้อยแก้วถ้าได้วันละร้อยแก้วเนี่ยมันมีแน่ๆกำไรคือวันละห้าร้อยต่อวัน จริงๆเนี่ยเครื่องเนี่ยมันถูกเซตมาไว้ให้ว่าถ้าเกิดอะไรหมดเนี่ยมันจะเตือนทุกแก้วหมดมันก็จะเตือนน้ำหมดจะเตือนที่หน้าตู้เลยถ้าเราประเมินเอาเลยว่าในแอเรียนั้นเนี่ยที่เราไปตั้งแล้วเนี่ยมันขายดีเราก็จะประมาณได้ละลูกค้าผมที่ที่เป็นตลาดสดเขาก็ประมาณได้แล้วว่าลูกค้าส่วนใหญ่มากินช่วงเวลาไหนมากที่สุดแล้วของเขาจะหมดตอนไหนเขาจะคำนวณเวลาได้พอเราเริ่มคำนวณได้เนี่ยบางคนเนี่ยไปเติมทุ่มหนึ่งจะหมดประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งข้อดีของตู้เนี้ยมันไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้า ไม่ต้องเป็นมานั่งขาย ในบริษัทเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วการดูแลเนี่ยในช่วงปีแรกเนี่ยเกิดอะไรก็ตามเครื่องเสียเครื่องอะไรต่างๆถ้าแก้ไขไม่ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ทันทีในปีที่สองก็เงื่อนไขเดียวกันในปีที่สามมาจบในปีที่สามก็อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันแต่พอในสัญญาระบุเลยแฟรนไชส์ของเราใช้ครบสามปีเราเอาเครื่องใหม่ให้เลยเอาเครื่องนี้กลับเปลี่ยนเครื่องใหม่ทั้งสามปี แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเรื่องค่าซ่อมเลยนะเพราะถือว่าในสามปีเนี่ยเกี่ยวกับการใช้งานนะครับแต่ถ้าอะไรที่มัน เสื่อมไปยกตัวอย่างอย่าง อย่างโถเนี่ยอะไรที่มันโดนความร้อนมากๆมันอาจจะแตกมันจะอะไรหรือท่านอันนี้อันนี้ก็ก็ต้องซื้อเพิ่มหน่อยแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือเมนบอร์ดหรือระบบหยอดเหรียญอะไรที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยบริษัทฟรีถ้าเครื่องไม่สามารถทำงานได้ก็เปลี่ยนเลยนั้นในตลอดสามปีเนี่ยลูกค้ามีสิทธิ์จะได้เครื่องใหม่ตลอด นะครับแล้วก็พอครบสามปีครบสัญญาเงื่อนไขก็ก็รับตัวใหม่